ว้าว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 โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะ แม่โอน้องมาลีนอร์เวย์ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาตกปลาแมคเคเรลกันนะคะ สาวๆยืนรอแล้ว พาดูบรรยากาศรอบๆลมแรงมากอะ่ะ ลมแรงมาก ว้าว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 โอ้ย โอ้ย ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมากพูดไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า <laughs> บอกว่าคนจะปลิวไปกับลมแล้ว
โอ้ยกำลังแกงส้ม
โชว์ผมโชว์ผลงานหน่อยสิ โอ้ยนางดีใจมากเลยนางตัวตั้งตัวตีอยากมาตั้งแต่เมื่อวาน นอนหลับไหมเมื่อคืนอะ
ไม่หลับ
ไม่หลับคิดเห็นแต่ปลาเหรอ
Bilder?
<laughs> Ikke deg da, bare fisk.
Mẹ có không? Ăn này. Nó mới ăn rồi nó chạy là kém chạy quá.
ว่าไปแล้ว
ผลงานเราวันนี้ค่ะ
ผลงานเราวันนี้ค่ะ
นับสิ
นับซิ
หนึ่งสอง
สองสี่หกแปดได้เก้าตัว
โอ้
เบาๆค่ะ
ย
กุ๊บกิ๊บ
ดูสิ
ผลงานแรกของปีนี้ แล้วมันจะมีมาเรื่อยๆ เตรียมตู้เย็นไว้ใส่ปลา
<laughs> ไปแล้ว
เห็นบอกวันไปเปล่าเห็นบอกไม่ทันวันนี้จะไปนู่นนะ
เราจะ เยี่ยมยาก
ควักไส้ออกใช่ไหมแล้วก็บั้ง
อืม
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ควานอะไร ควานไส
ควานไส้
้
ไม่ได้กินนานแล้วหน่อไม้ดองก็กลิ่นมันแรงไง
เดี๋ยวเราเตรียม ทำแกงส้มกันใช่ไหม หรือแกงเหลือง
ใช่ ยิ้มได้ค่ะยิ้ม
โอ้ยผลงานเราวันนี้ค่ะ แกงส้ม แม่ครัว หัวโขกตู้ไปแล้ว โอ้ยแกงส้มปลาได้กินแล้วจ้า กับไข่เจียว
วี่หน่อยดูดิ ตามมาทันนะ
ได้แล้วค่ะ แกงส้ม เดี๋ยวนะจะชิมให้ดูเด้อจะชิมให้ดู เดี๋ยวนะจะชิมจะชิมให้ดูนะคะ
เป็นไงล่ะ ไม่ต้องชิมมาค่ะ มันแซ่บ อันนี้คือบอกเลยว่า
นี่ ดูเนื้อมันซะก่อนเหมือนปลาทู
เออเออดูซิดูซิดูซิ
สำหรับเดี๋ยวนะจะชิมให้ดู
ดูซิ คือจังหวะดีมากเนาะ มันเป็นแกงส้มแล้วนะน้ำพริกแกงเป็นใต้เนอะ
อืม มันออกแนวเหมือนเนื้อปลาทูแต่ว่ามันจะแน่นกว่า
นี่ค่ะแม่ครัวหัวเอก
แม่ตัวหัวเอกเอ้ยหัวเอก
อืม
หัวปลา โอเค
แซ่บหลาย
วันนี้จบคลิปแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ